ดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้มาชมเหรียญนั่งบัลลังก์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่สร้างในวาระฉลองครองราชย์ครบ 50 ปีนะฮะโดยกระทรวงมหาดไทยนะครับ เมื่อปี 2539 นะครับ เนื้ออัลปาก้าเนี่ยสร้างมาสัก 5 ล้านเหรียญนะครับ เยอะมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนั้นน่าจะผลิตไม่ทันนะก็เลยแบ่งการผลิตเป็น2แบบนะครับ ก็คือแบบมีแบบบล็อกกษาปณ์แบบ 2 เหรียญนี้ที่เป็นกระบี่สั้นกระบี่ยาวนะครับ แล้วก็มีบล็อกที่ใช้โรงงานผลิตนะครับ ความละเอียดก็จะต่ำกว่าของกองกษาปณ์นะครับ ถ้าดูเผินๆอย่างเงี้ยก็ดูคล้ายกันนะครับ ตาเปล่าเนี่ยมองจะไม่ค่อยออกนะครับ พอดีผมไปหยิบเหรียญนี้มาตอนแรกเห็นไกลๆก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะนึกว่าเป็นบล็อกกษาปณ์พอหยิบกลับมาก็ไม่ใช่นะฮะ เป็นบล็อกธรรมดาของที่โรงงานที่แบ่งไปผลิตนะครับ รายละเอียดจะค่อนข้างจะเบลอร์กว่าบล็อกกษาปณ์ที่มีความคมชัดสวยงามมากนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลงแค่กระบี่ยาวนะฮะ กระบี่สั้นกระบี่ยาวเนี่ยผมเคยทำไว้แล้วนะครับ ตัวกระบี่สั้นเนี่ยผมเคยทำไว้แล้วในคลิปที่ 763 นะครับ เพื่อนๆไปตามดูได้นะครับ ส่วนกระบี่ยาวเนี่ยผมเคยทำไปแล้วใน 764 นะครับ เพื่อนๆไปตามดูได้นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบ สองบล็อกที่เป็นของกองกษาปณ์ที่เป็นกระบี่ยาวกับอันที่ได้มาแล้วกระบี่ก็ยาวไปติดตัวอักษรเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ อันนี้คือซ้ายมือผมนะครับ อันนี้ขวามือก็เป็นกระบี่ยาวนะครับ อยู่ในซีลนะฮะ จริงๆแล้วจะมีซองที่เป็นอย่างเงี้ยนะฮะโลโก้ของ 50 ปีของราชในหลวงด้วยนะครับ แต่อันนี้ได้มาแบบไม่มีนะครับ โอเค เดี๋ยวเอาออกจากซีลก่อนนะครับ มีมดมาด้วย โอเค เนี่ยนะครับ ความละเอียดคมชัดจะต่างกันมากนะครับเพื่อนๆดูเหรียญของแบบ ที่เป็น บล็อกธรรมดาก่อนนะครับ เพื่อนเห็นไหมฮะ เส้นผมพระเกศาเนี่ยจะเบลอๆเป็นก้อนๆนะครับ ไม่ชัดเจนอะไรเลยนะครับ เนี่ยนะฮะแล้วกระบี่ ที่ยาวออกมาตรงนี้นะครับ ก็ มาติดอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มีปลอกเป็นตัวยูหุ้มนะครับ ส่วนส้นเท้าตรงรองเท้ารองพระบาทเนี่ยนะครับ ก็ไม่มีเส้นขีดนะครับ สามจุดนี้ผมไม่ดูนะครับ แล้วก็ พวกเม็ดตาต่างๆเนี่ย เห็นไหมก็ไม่มีความชัดเท่าไหร่นะครับ มาดูเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่เป็นบล็อกกษาปณ์นะครับ บล็อกกษาปณ์นะครับเพื่อนๆ ดูนะฮะ เห็นไหมฮะเส้นผมของพระองค์ท่านเส้นเกศานะครับ เม็ดตาต่างๆ ดูการกระจายของการปั๊มเหรียญนะฮะ สวยงามต่างกันลิบลับเลยนะฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยนะ มีความมีชีวิตชีวากว่าเยอะเนี่ยเครื่องทรงต่างๆนะฮะคมชัดลึกนะฮะ เนี่ยฮะ พระหัตถ์นะฮะเห็นไหมมีเป็นเหมือนมีเล็บเลยนะฮะ นี่นะส่วนรองพระบาทเห็นไหมฮะมีเส้น อยู่ตรงปลายหัวนะฮะสองคู่เลยนะฮะที่สำคัญเนี่ยนะฮะตรง ปลอกหุ้มกระบี่เป็นเหมือนตัวยูเห็นไหมครับครอบอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาเทียบ2เหรียญนะครับ จะได้เห็นชัดเจนนะครับไม่รู้จะ ได้ไหมนะอย่างนี้นะครับ นะฮะเดี๋ยวดูไปด้วยกันนะเพื่อนนะ เห็นไหมฮะ เป็นก้อนๆนะบล็อกธรรมดาที่ เนี่ยนะฮะจำไว้นะเพื่อนนะเนี่ยนะครับ แล้วมาดูที่เป็นแบบ กองกษาปณ์เห็นไหมครับโอ้โหต่างกันลิบเลยนะฮะเห็นไหม แล้วดูกันแบบความกระจายของเนื้อโลหะที่กระแทกนะฮะเห็นเป็นแบบการกระจายเลยนะครับเนี่ยดูอีกทีนะ เห็นไหมฮะ แทบจะไม่มีอะไรเหมือนกันเลยนะดูแบบไม่ลงกล้องเนี่ยดูไม่ค่อยออกนะครับไกลๆนะ ก็เห็นแวบๆนะครับอาจจะดูออกด้วยตาเปล่านะแต่ถ้า นานๆอาจจะไม่เนียนดูฮะเห็นไหมต่างกันลิบเลยนะฮะ ทีนี้มาดูตรงเท้านะฮะ ดูของธรรมดาก่อนนะครับ นี่นะเห็นไหม แล้วดูของนี่ฮะบล็อกกระสาบเห็นไหมชัดแจ๋วนะฮะ มีเส้นขีดตรงหัวเห็นไหมหัวปลายรองพระบาทนะครับ จุดตรงนี้ด้วยก็สำคัญนะครับระหว่าง ขาทั้งสองข้างเนี่ยนะครับเนี่ย บล็อกกระสาบเป็นอย่างนี้นะ ส่วนอันนี้เห็นไหมจุดแบบ เบอร์เนาะ ดูมือนะครับอันนี้เบอร์บล็อกกระสาบนะครับ เห็นนิ้วชัดมีเล็บเลยนะฮะ นี่นะเห็นไหมเป็นเล็บเลยนะฮะทีนี้มาดู ของอันนี้นะครับ เห็นไหมฮะ มือเป็นก้อนๆแบบ แกะแบบงานไม่เนี้ยบนะครับเนี่ยเห็นไหม เป็นก้อนนะนี่ ดูอันนี้นะ นะครับดูอันนี้นะ เห็นไหมฮะต่างกันลิบเลยนะ เห็นไหมครับ นี่นะทีนี้มาสุดท้ายนะครับตรงปลายกระบี่นะเพื่อนๆนะ เพื่อนดูบล็อกธรรมดาก่อนเห็นไหมฮะ จะเป็นแท่งตรงๆลงมานะไม่มีอะไรเลยนะเห็นไหมครับ ส่วนอันนี้เห็นไหมครับจะมีตรงมาแล้วตรงด้านนอกจะมีเหมือนลักษณะเหมือนตัวยูครอบอยู่อีกครั้งนึงครับเขาเรียกว่ากระบี่มีครอบมีปลอกเงี้ยนะฮะเห็นไหม ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะเห็นไหมครับอันนี้ธรรมดานะ อันนี้มีขอบมีปลอกครอบนะครับเนี่ยดูรองพระบาท เห็นไหมฮะ ปลายหัวทั้งสองด้านเนี่ยมีขีดเหมือนเป็นแผ่นรองพื้นแยกกับ รองเท้านะครับถ้านะแต่อันนี้ก็คือเป็นแท่งรองเท้าแบบปืดๆเลยเห็นไหมฮะไม่มีอะไรรองดูเท้าก็แบบเบอร์ด้วยเห็นไหมฮะ ไม่ชัดไม่เจนนะฮะ เนี่ยนะฮะแต่ถ้าเกิดเราวาง คู่กันนะฮะอย่างเงี้ย เห็นไหมครับถ้าไม่ลงกล้องนะดูไม่ออกนะเห็นไหมเพื่อน เนี่ย ถ้ามีโอกาสนะเก็บบล็อกกษาปณ์นะครับสวยคมชัดลึกกว่าเยอะนะฮะ ราคาจะสูงกว่านะครับถ้าไปเจอแบบเบาๆนะฮะแล้วก็ ดูอย่างเงี้ยนะฮะแยกไม่ออกนะครับเห็นไหมลงกล้องสักนิดนะครับเพื่อนๆโอเคเราจะได้บล็อกกษาปณ์สวยๆที่เป็นกระบี่ยาวนิยมแบบนี้มานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เนี่ยนะฮะดูนะสวยนะ นี่คือกระบี่ยาวบล็อกกษาปณ์นะครับ อันนี้ที่เขาว่ากระบี่ยาวจะเป็นบล็อกโรงงานนะ นี่นะ ต่างกันนะครับเห็นไหมโอเคครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าของบ้านสวนลุงติ่งนะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ